สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำเรื่องการกินอยู่ใน Iceland นะครับเนื่องจาก ร้านอาหารมันไม่ได้มี เยอะมากนะครับแล้วก็ราคาสูงทีนี้ เราก็เลยต้องพึ่งพวกซูเปอร์มาร์เก็ตนะ ซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะ มีของ หลากหลาย ทั้งเมื่อกี้อยู่โซนเนื้อสัตว์อันนี้พวกน้ำผลไม้ น้ำผลไม้ ก็ เจอว่ามีของเครื่องใช้ต่างๆมากมาย ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่คนที่มาที่นี่ก็นิยมทำกินเองเพราะว่าจะได้ ประหยัดค่าใช้จ่ายไปเยอะมากเพราะที่นี่ราคา พอๆกับที่ไทยนะครับขายของ ก็เลย สามารถ มาได้โดยที่ ไม่เปลืองมากนะครับอันนี้ไอติม ซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีชื่อว่าโบนัสนะเป็นหมูหน้าตาน่าเกลียดน่าเกลียด แต่อันนี้เราจะเป็น chain ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ราคาถูกที่สุด ใน Iceland นี่เบอร์เกอร์ ฮังการี นี่แค่เท่าไหร่นะ ไม่รู้ราคาไหน นี่คือสตรอเบอรี่ที่นี่ลูกเบ้อเร่อ ใหญ่มาก เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย โคนาประมาณหารสี่ เนี่ยร้อยกว่าบาทนะใหญ่โตมาก และนี่บลูเบอร์รี่เป็นถังเลยนะ สามเก้าแปดประมาณหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง นะ มา Iceland เราไม่จำเป็นต้องจ่ายตังค์เยอะไม่จำเป็นต้องแพงนะครับ ของดีๆราคา ราคาถูกกว่าไทยด้วยนะ หาซื้อได้นะครับ เบอร์รี่